สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะกิน ยำหน่อใส่น้ำปู ยำหน่อใส่น้ำปูเฮ็ดเอง <laughs> ไปบ่ทันเพิ่นจักเทื่อไปตลาดนัดเราก็เลยซื้อหน่อไม้สดน่ะมายำเองเลย มาค่ะ กินแซ่บๆนำกันเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ อืม แซ่บ อืม แซ่บอยู่เด้อล่ะ อร่อยไม่แพ้ซื้อเลย ถ่ายรูป อืม กินกับใบ ใบคุณตู ใบคุณตูหรือว่า ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ อืม ตำใส่น้ำปูหลายๆ คนบ่มัก คนไม่ชอบน้ำปูก็ไม่ต้องใส่เยอะเด้อ ส่วนตัวมัก มักใส่น้ำปู อืม ผักอีตูมามาเป็นสวน อืม เราเห็นน่ากินมั้ง ลูกด้วย อืม ตำใส่หยังแหน่ พริกสดขั่ว ต้นหอมเอ้ยหอมแดงแล้วก็กระเทียมเด้อค่ะ อืม เอาไปคั่ว เอาไปคั่วให้มันสุกแล้วทีนี้ก็มาตำ หน่อไม้สดน่ะ เคี่ยม หน่อไม้ต้ม บัดนี้นี่ก็ เครื่องปรุงมีหยังแหน่ ผงชูรสน้ำปูน้ำปลานิดหน่อย แค่นั้น แล้วก็เอา อืม อืม ผักคุณตู่นี่ใส่ ใบมะรักใส่ ถ้ามีผักชีใบเลื่อยอ่ะก็ใส่ได้นะคะ อันนี้คือสูตรเราเด้อแต่ว่าต้นฉบับเพิ่นบ่ฮู้เป็นจั่งใดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมนูอาหารเหนือ ต้นฉบับไม่รู้ทำยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อค่ะสูตรน่ะบอกสูตรเพิ่นเด้อ เอฟ ซี แม่รถน่ะที่เป็นคนเหนือน่ะคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ ผิดถูกขออภัยหลายๆ แม่รถมันเป็นคนเหนือ เป็นคน อีสาน แต่ว่าเป็นสะใภ้เหนือเฉยๆชอบกิน เอาพริกไปคั่วพริกหอมแดงกระเทียมคั่วให้สุก โขลก ใส่น้ำปูน้ำปลาผงชูรส ตามด้วยหน่อไม้แล้วก็ยั่ว ชิมรสชาติตามใจชอบ นะคะ สำหรับคนภาคอื่นที่อยากลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ถ้า เอฟ ซี แม่รถน่ะที่เป็นคนเหนือน่ะ คอมเมนต์บอกสูตรใต้คลิปได้เลยเด้อ แต่ว่าพวกเนี้ย ตำจังสีหรือ ตำแบบนี้เลย น้ำปูก็ใส่ตามใจชอบนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยเด้อน้ำปูไม่รสมากหลาย ชอบให้มันแร่ๆชอบแซ่บ ข้าวเหนียวห่อยังไง เมนูข้าวบ่ติบอีกเมนูหนึ่งเลย มัก ลองจากแอปถั่วเน่าก็แม่นยำน้ำปูนี่ล่ะ แล้วก็สิแม่นคั่วคั่วปลาขมแหม อาหารเหนือมักหลาย อื้อหือ แซ่บ คำสุดท้าย โอ้ยมันคือบ่ มันคือหลุดดีแท้ <laughs> มา อืม